มายคลื่นไส้ทุกครั้งที่มองกระจกในห้องน้ำ เพราะเห็นเงาผู้หญิงยืนข้างหลัง ผมยาวหน้าซีดเผือด แม่คะ หนูเห็นผีในกระจก มายร้องไห้บอกแม่ แม่รีบเข้าไปดู แต่ไม่เห็นอะไร ไม่มีอะไรหรอกลูก แม่จะเปลี่ยนกระจกใหม่ให้นะ วันถัดมา ช่างมาติดตั้งกระจกใหม่ มายดีใจมาก แต่พอเข้าห้องน้ำ เงาผู้หญิงยังคงยืนอยู่ตรงเดิม มายตกใจจนล้มลง แม่รีบวิ่งเข้ามาดู เป็นอะไรลูก ผียังอยู่ค่ะแม่ มายสั่นเสียง แม่มองกระจก แล้วนิ่งไป ใบหน้าซีดลง ลูก นั่นไม่ใช่ผี แล้วเป็นอะไรคะ แม่โอบกอดลูกแน่น น้ำตาคลอ นั่นคือ แม่ ตอนแม่ยังมีผมยาว ก่อนแม่จะตัดผมสั้น หลังจากที่แม่เสียลูกคนแรกไป มายมองกระจกอีกครั้ง เงาผู้หญิงยิ้มเศร้าๆ แล้วค่อยๆ จางหายไป